ทุกๆวันที่เราเริ่มต้นทำงาน ในตอนเช้า แล้วก็ ทำไปจนถึงเย็นถึงค่ำแล้วแต่หน้าที่การงานของแต่ละคน ซึ่งก็แตกต่างกันออกไป แน่นอนที่สุดนะครับบางคนนั้นใช้พลังในทุกๆวันเนี่ยไปอย่างมากมายมหาศาลนะครับ และเราจะทำยังไงนะครับ ในตอนเช้าของทุกวัน ทำให้เรา เริ่มต้นวันใหม่ แล้วมีพลัง เอาละครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันนะครับว่าเราจะทำยังไงตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว ให้เรามีพลังให้เราอยากทำงาน เราจะมีวิธีการยังไงโอเคเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ นะว่า ทำยังไงตื่นเช้าขึ้นมาแล้วปลุกพลังตัวเรานะให้เรามีพลังในช่วงเช้าเริ่มกันข้อแรกเลยนะครับ ให้เรา คิดถึงเป้าหมาย ที่ทำให้เรามีความสุขครับ เป้าหมายที่ทำให้เรามีความสุข คืออะไร แน่นอนที่สุดนะครับเราทุกคนก็ต้องมีนะครับว่าเป้าหมายในการทำงานเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไรซึ่งมันมีเยอะแยะนะครับในเป้าหมายแต่ผมจะพูดถึงเป้าหมายพื้นฐาน ของทุกคนผมเชื่อมั่นว่าทุกคนทำงานก็เพื่อ วัตถุประสงค์ก็มีอยู่ 2-3 ข้อที่เป็นพื้นฐาน ไม่ทำงานเพื่อลูก ก็ทำงานเพื่อครอบครัวหรือคนที่เรารัก หรือทำงานเพื่อพ่อแม่ หรือไม่บางคนไม่มีเป้าหมายอื่นเลยก็ทำงานเพื่อตัวเราเองนะครับ เป้าหมายคือทำงานเพื่อตัวเราเองในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายแบบนี้ที่ชัดเจนให้คิดถึงเป้าหมายไว้ นะ ว่าวันนี้เรามีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อใคร นะในข้อที่1ในข้อที่2ครับ ที่ทำให้เรามีพลังก็คือเราต้องวางแผนชีวิตนะครับ วางแผนชีวิต แล้วก็ วางแผนล่วงหน้า ว่าเราจะทำอะไร คือ checklist ขึ้นมานะครับว่าตื่นขึ้นมาปั๊บตอนเช้าเนี่ยเรามีอะไรต้องทำบ้างเขียนแผนออกมาเขียนแผนออกมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีแผนที่ชัดเจนคือในวันหนึ่งหนึ่งรู้ว่าเราจะทำอะไรที่ไหนกับใครยังไง มันก็คือว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่เป็นเจ้าของกิจการเองงานตัวแทนประกันชีวิตนะครับหรืองานที่เป็นงานอิสระแบบเนี้ย เพราะถ้าเราไม่คิดงานขึ้นมาวันหนึ่งก็ไม่รู้ใครจะคิดงานให้เราครับ หรือต้องรู้ว่าจะต้องติดต่อใครนะ จะไปหาใครนะจะทำอะไรที่ไหนยังไงกับใครว่างั้นเถอะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่คิดงานขึ้นมามันก็คือว่างเปล่า นะเพราะฉะนั้นชัดเจนก็คือต้องแพลนไว้ล่วงหน้าว่า ตั้งแต่วันนี้สมมติพรุ่งนี้วันนี้คิดไว้คร่าวๆแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง นะวางแผนชีวิตวางแผนล่วงหน้านะจากระบบการทำงานของตัวเองนะครับ ในข้อที่3ครับนะ ออกจากห้องตื่นปั๊บออกจากห้องนอนแล้วมาสูดอากาศบริสุทธิ์เลยครับ มาสูดอากาศบริสุทธิ์เลยนะตื่นขึ้นมาไม่แบบ ไม่งอแงเลย ลุกปั๊บจากเตียงเลยก็คือมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าบางคนก็ออกกำลังกายหรือบางคนก็โอเคนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ โอเคกระตือรือร้นนะ มีแบบเป้าหมายที่ชัดเจนแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะ ตื่นออกมาแล้วก็เพื่อที่จะให้เรามันมีความ กระตือรือร้นแล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ ในประเด็นข้อที่4ครับ เขียนขอบคุณ5สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา สำคัญที่สุดในชีวิตของเราในวันหนึ่งๆขอบคุณใครบ้างนะ เขียนขึ้นมาสัก5อย่าง เพื่อให้เรารู้ว่านั่นคือเป้าหมายที่ชัดเจนของเรา ในข้อต่อมาครับนะที่จะทำให้เรามีพลังก็คือบอกรัก ตัวเองบอกรักคนในครอบครัวในช่วงเช้าเลยนะครับ อันเนี้ยสัมพันธ์กับข้อที่4เลยที่เราเขียนขอบคุณ ขอบคุณคนที่เรารักนะขอบคุณลูกขอบคุณครอบครัวขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณภรรยาของเรานะเขียนขอบคุณนะ5อย่าง และ5อย่างนั้นคือใคร และคนที่เราจะต้องบอกรักในช่วงเช้าก็คือคนที่เรารักและเราทำงานเพื่อเขานั่นเองนะครับ ข้อที่6ครับ หาเรื่องง่ายๆให้เรายิ้มแล้วก็หัวเราะหลังจากตื่นนอน ทำอะไรให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็สดชื่น เพื่อที่เราจะแบบได้วันนี้ทั้งวันเราจะได้ไม่มีปัญหาเราจะได้ทำงานอย่างแบบสนุก นะเพื่อเป้าหมายของเรา นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ เราชอบอาหารที่เราชอบในช่วงเช้า นะครับเพราะอาหารเช้าน่ะดีมากๆครับอาหารอะไร อะไรที่คิดว่าเป็นอาหารที่เราชอบ นะมันก็ทำให้เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ เพราะนั้นนะครับนี่คือ วันเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ทำยังไงให้ตัวเองมีพลัง อยากจะลุยงาน อยากจะทำงาน อยากจะทำให้วันนี้สำเร็จ และถ้าเราทำได้อย่างนี้นะครับ เราไม่เหนื่อยเลยครับ เพราะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราทำงานไปเพื่ออะไร เราทำงานไปเพื่อใครนะ